สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายวันที่เก้าเดือนหกปีหกแปดนะครับผม งวดที่แล้ว <laughs> ถอนหายใจเลยงวดที่แล้ว สี่สี่หก แล้วก็หกสี่ นะสี่สี่หกหกสี่โอ้โห จบเลยเนาะให้เก้ากับศูนย์นะไม่มีเลยเน้นเก้าสี่ เน้นเก้าสี่ออกมาหกสี่ ศูนย์เจ็ดก็ไปอยู่หกตัวนะ ไปหกตัว นะ งวดที่แล้วจบเลย ไม่เข้าเลย มาสู้กันต่อลาวพัฒนา นะวันนี้นะครับผมวันนี้ก็ สองกับสามนะ สองกับสามนะครับก็จะมีสองศูนย์ สองศูนย์นะสองหก สองเจ็ด สามศูนย์สามหกตามด้วยสามเจ็ดนอกกันนะครับก็จะมีสามสองสี่ สามสี่ เอ่อ สามมาสามหนึ่งสามเก้า เอาสามนะครับผมวันนี้เอาสามนะ สาม ศูนย์สามหกสามเจ็ดนะแล้วก็สองศูนย์ งวดที่แล้วสี่หกสี่หกเนาะ บวกกันนี่ได้ศูนย์แต้มนะทุกคนถ้าพี่พี่อยากจับตัวเดียวเนี่ย ถ้าบวกกันได้ศูนย์แต้มนั้นศูนย์จะมาไหมเนี่ย ถ้ามานี่ก็ขอให้เป็นสองศูนย์แล้วก็สามศูนย์นะ แต่หวยลาวพัฒนานะครับสองตัวนะจบไปแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นสามตัว สามตัวนะครับผม วันนี้นะวันนี้ผมต้องเข้านะ ต้องเข้าทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวด้วยนะวันนี้ สามตัวนะครับสามศูนย์หก สามเจ็ดสี่ อ่ะนี่แหละวันนี้นะ ขอให้มีสามมา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ